บิสมิลลาฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัมมาบะ อัลลอฮุมะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอัลลอฮุมะฟักกิฮนะฟิดดีนวะอัลลิมนาอัตตะวีล อัลลอฮุมะอัลลิมนามายันฟะอุนายาร็อบบัลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์บินิอ์มะติฮิตะติมมุศอลิฮาต อัลฮัมดุลิลลาห์อะลากุลิฮาล บรรดาการสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์แด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยความโปรดปรานของพระองค์สิ่งที่ดีงามทั้งหลายจึงได้สมบูรณ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ วันนี้เราได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการอธิบายกิตาบุตเตาฮีด ครับเราก็ได้มาถึงนะครับ บทนะครับบาบมาจาฟินนุชเราะห์ บทว่าด้วยเรื่องของการรักษาปัดเป่านะครับผู้ป่วยที่ถูกเวทมนต์คาถา การรักษาการปัดเป่าผู้ที่ โดนไสยศาสตร์ นะครับ บทนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็เป็นบทที่ เชคมูฮัมมัดอิบนุอับดุลอับดุลวะฮาบ ท่านนำมากล่าวไว้ใน ตำราของท่านนะครับกิตาบุตเตาฮีด หลังจากที่ท่านได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของบทว่าด้วยเรื่องของไสยศาสตร์ เรื่องของเวทมนต์คาถานะครับเรื่องของกุฮานหมอดูผู้ทำนายทายทักทั้งหลายนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของ ซิฮรนะอัสซิฮรไสยศาสตร์ แล้วพอมาบทนี้ท่านก็ได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ อันนุชเราะห์นะครับอันนุชเราะห์ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาการปัดเป่านะครับผู้ที่ ถูกเวทมนต์คาถา คนที่โดนคุณไสยคนที่โดนไสยศาสตร์ นะคนที่ ถูกทดสอบ เขาจะ รักษามันอย่างไรเขาจะแก้มันอย่างไร นะครับซึ่ง บางคนนะครับที่มุสลิมบางคนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจศาสนา ไม่ได้ไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษา บางคนนะครับ ถูกไสยศาสตร์ นะบางคนถูกเวทมนต์คาถา โดนไสยศาสตร์โดนคุณไสยเข้าไปเนี่ย ก็ไม่รู้วิธีการปฏิบัติ ก็จะมีคนแนะนำว่าไปสิไปหา นักไสยศาสตร์สิ ไปหาหมอผีสินะเขาจะ แก้ให้นะเขาจะรักษาให้เขาสามารถรักษาได้ มุสลิมหลายๆคนไม่รู้ไม่เข้าใจก็ไปหาหมอไสยศาสตร์ นะไป ให้เขาแก้ให้ให้เขาให้เขารักษาให้ นะครับ ดังนั้นวันนี้เรามาฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการรักษา นะการปัดเป่าผู้ป่วยที่ ถูกเวทมนต์คาถานะผู้ที่ถูกคุณไสยถูกไสยศาสตร์ คำว่า มาจาฟินนุชเราะห์ นะครับอันนุชเราะห์ก็คือการ รักษาการปัดเป่านะซึ่งก็มี สองชนิดด้วยกันนะมีทั้งที่ ต้องห้ามที่ฮารอมที่ต้องห้ามก็คือการไปหาหมอ หาหมอไสยศาสตร์นะ รักษาไสยศาสตร์แก้ไสยศาสตร์ด้วยกับไสยศาสตร์ อันนี้เป็นสิ่งฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ส่วนการ รักษาการปัดเป่าด้วยกับอัลกุรอาน นะครับด้วยกับ บทดุอา นะครับด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่อนุมัติอนุญาต นะครับดังนั้นวันนี้เรามา ดูนะครับว่าเชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮาบท่านได้นำหลักฐานใดมาบ้าง ที่ได้มาพูดที่ได้มาประกอบประกอบบทนี้นะครับที่บอกว่า เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาการปัดเป่า นะครับผู้ป่วยที่ โดนไสยศาสตร์นะครับ หะดีษบทแรกนะครับที่ เชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮาบได้นำมากล่าวไว้ในกิตาบุตเตาฮีดของท่านในบทนี้นะครับก็คืออันจาบิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซุอิละอานินนุชเราะห์ ฟะกาละฮิยะมินอามัลิชัยฏอน รอวาฮุอะห์มัดบิซะนะดินญัยดวะอบูดาวูด วะกาละ ซุอิละอะห์มัดอันฮาฟะกาละ อิบนุมัสอูดยักเราะฮุฮาซากุลละฮุ เอาหะดีษบทแรกก่อนนะครับที่รายงานจากท่านจาเบร นะครับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามถึงอันนุชเราะห์ นะครับคำว่าอันนุชเราะห์อะลิฟลามตัวนี้นะครับลามตัวนี้ลิลอะฮดีก็คืออันมะมะฮูดอันมะรูฟ ก็คือการนุชเราะห์ที่ เป็นที่รู้จักกันดีในกลุ่ม อัลญาฮิลียะห์ชาวกุฟฟาร์มุชริกีน นะครับก็คือการปัดเป่านะครับการรักษาการปัดเป่าผู้ป่วยนะครับที่โดนเวทมนต์คาถา โดยการใช้ไสยศาสตร์ในการรักษา เมื่อท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามถึงสิ่งนี้ ท่านนบีจึงตอบไปว่าฮิยามินอามัลชัยฏอนมันมาจากการงานของชัยฏอน นะมันเป็นมันคือการกระทำของชัยฏอนมันเป็นการงานของชัยฏอน นะความหมายของคำว่าวะฮิยะ ฮิยามินอามัลชัยฏอนมันเป็นการงานของชัยฏอนในที่นี้ก็คือ เกี่ยวกับเรื่องเซฮ์เกี่ยวกับเรื่องของไสยศาสตร์ และการรักษาการแก้ล้วนแล้วแต่มันได้รับความได้รับการช่วยเหลือจากชัยฏอนมารร้าย นะครับแล้วก็ การช่วยเหลือจากชัยฏอนมารร้ายนะมันจะไม่เกิดขึ้น นอกจากว่าจะต้องมีผู้ที่ไปทำความใกล้ชิดกับมัน อัตตะกรุบอิลัยฮิม แล้วก็การทำความใกล้ชิดกับชัยฏอนมารร้ายมันจะไม่มีขึ้นมันจะไม่เกิดขึ้นนอกจากจะต้องด้วยกับการชิริกการกุฟรนะครับที่เราได้พูดได้คุยกันมาในตอนก่อน คนที่จะไปเรียนวิชาไสยศาสตร์เขาจะต้องแสดงการเป็นกูฟรซะก่อน นะครับเขาจะต้องเย้ยหยันคัมภีร์อัลกุรอานเขาจะต้องปฏิเสธอัลกุรอาน แสดงตัวให้เป็นกาเฟรเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธา แล้วเขาจะต้องไปบูชาชัยฏอนบูชายิน ไปเชือดถวายให้กับมันนะครับไปบูชามัน นะครับนี่คือ การทำความใกล้ชิดต่อชัยฏอนมารร้าย แล้วหลังจากนั้น ชัยฏอนก็จะมาให้ความช่วยเหลือ ดังนั้นอัลนุชเราะห์นะครับการรักษาการปัดเป่าผู้ที่ผู้ป่วยที่โดนไสยศาสตร์นั้นด้วยกับไสยศาสตร์ นะครับถือว่ามันเป็นสิ่งที่ฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ดังนั้นหะดีษบทนี้มันเป็นหะดีษที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ที่บอกว่าการอันนุชเราะห์นั้นถือว่ามันเป็นสิ่งฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้ามและอันนุชเราะห์ในที่นี้ก็คืออันนุชเราะห์การรักษา นะครับการรักษาผู้ป่วยที่โดนไสยศาสตร์นะด้วยกับไสยศาสตร์ นะครับเพราะตรงนี้ ลามตัวนี้ลามลิลอะฮดี ก็คือที่มะฮูดหรือว่ามะรูฟเป็นที่รู้จักกันดีในยุคญาฮิลียะห์นะในกลุ่มกุฟฟาร์มุชริกีนที่เขาปฏิบัติกันมา กันเขาทำการรักษา ผู้ป่วยที่โดนคุณไสยด้วยกับ คุณไสยด้วยกับซิเฮตด้วยกับไสยศาสตร์ นะครับดังนั้น ท่านนบีได้บอกอย่างชัดเจนว่าเฮียมินอามัลิชัยฏอนมันเป็นการงานของชัยฏอน นะมันเป็นสิ่งที่ได้รับการช่วยเหลือจากชัยฏอนทั้งอะไรครับทั้งการทำเซฮตการทำไสยศาสตร์แล้วก็การแก้การรักษาล้วนแล้วแต่นะได้รับความช่วยเหลือจากชัยฏอนมันร้ายดังนั้นการ รักษาการปัดเป่านะครับผู้ที่ โดนไสยศาสตร์ด้วยกับไสยศาสตร์นั้นถือว่ามันเป็นสิ่งที่ฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะครับ หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัด นะด้วยสายรายงานที่ดีแล้วก็อบูดาวูดนะครับแล้วท่านอบูดาวูดได้กล่าวว่า ซุยละอะห์มัดอันฮานะครับอิหม่ามอะห์มัดรอฮิมุลลอฮ์นะครับท่านถูกถาม อันฮาในที่นี้ก็คืออันนุชรอ ถูกถามเกี่ยวกับเรื่องของการนุชรอการรักษาการปัดเป่าผู้ป่วยนะครับ ที่โดนคุณไสยที่โดนไสยศาสตร์ นะรับการรักษาด้วยกับไสยศาสตร์ นะครับถูกถามถึงเรื่องนี้ฟะกอละอิหม่ามอะห์มัดก็บอกว่า อิบนุมัสอูดยักเราะฮุฮาซากุลละฮู นะอิหม่ามอะห์มัดตอบไปว่า อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับซอฮาบะห์ท่านนี้ ยักเราะฮุฮาซากุลละฮูนะครับ รังเกียจ การกระทำทุกอย่างนะครับ การกระทำสิ่งนี้ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับเรื่องนุชรอเนี่ย รังเกียจหมดทุกอย่างเลยแล้วคำว่ายักเราะห์คำว่ากะรอฮะ นะสิ่งที่น่ารังเป็นที่สิ่งที่น่ารังเกียจคำกล่าวนี้สำหรับบรรดาชาวซะลัฟนะตั้งแต่ซอฮาบะห์ แล้วก็ชาว บรรดาตาบีนตาบิตตาบีนเนี่ยบรรดาชาวซะลัฟในคนชนรุ่นก่อนเนี่ยพวกเขาถ้าคำคำนี้เนี่ยคำว่าน่ารังเกียจในที่นี้หมายถึงตะฮรีม นะครับก็คือ ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามอันนุชเราะห์เป็นสิ่งที่ต้องห้ามทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้มาดูตัวบทนะมาดูหลักฐานที่สามนะครับ วะฟิลบุคอรีอันกอตาดะ กุนตุ ลิบนินมุซัยยิบนะครับ รจุลุนบิฮิติบบุน เอายุอัคซ เอายุอัคซุ อันิมรอติฮิ อายุฮัลลุอันฮุเอายุนัชร กาลลาบะซบิฮิ อินนามายูรีดูนบิฮิอัลอิสลาห์ ฟะอัมมามันฟะอัมมามายันฟะอูฟะลัมยุนฮะอันฮุ ในบันทึกของอิหม่ามบุคอรีนะครับในบันทึกในซอฮีฮ์บุคอรี รายงานจากท่านกอตาดะห์นะครับตาบีอีน กุนตุลิบนิมุซัยยิบนะครับ ท่านกอตาดะห์ได้กล่าวท่านบอกว่าฉันได้กล่าว ถามท่าน อิบนุอิบนุมุซัยยิบนะครับก็คือท่านซะอีดบุตรของอัลมุซัยยิบ ถามว่ารอจุนบิฮิติบบุนนะครับชายคนหนึ่งเขาโดนไสยศาสตร์ นะครับโดนคุณไสย โดนเซฮ์ เอายุคาซู อานิมราติฮีหรือว่าถูกแยกออกจากภรรยาของเขาคือไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกับภรรยาของเขาได้ ไม่สามารถที่จะ เข้าใกล้ภรรยาไม่สามารถที่จะร่วมหลับนอนกับภรรยาได้ นะครับก็คือคำกล่าวนี้เนี่ยในตอนแรกถามว่ารอจุนบิฮิติบบุนติบบุนในที่นี้ก็คือเซฮ์ ชายคนหนึ่งโดนเซฮ์โดนไสยศาสตร์โดนคุณไสย อันนี้คือพูดถึงแบบกว้างๆนะครับ ไม่ได้เจาะจงว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดพอมาคำว่าเอาอยู่เอาอยู่อัคซอานิมราติฮี หรือนะผู้ชายที่ถูกแยกจากออกจากภรรยาของเขา นะไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกับภรรยาได้ไม่สามารถเข้าใกล้ภรรยาได้เพราะโดนคุณไสยโดนไสยศาสตร์อันนี้มาพูดถึงมาเจาะจงชนิดหนึ่งของซีเฮดไสยศาสตร์นะโดนโดนซีเฮดโดนไสยศาสตร์เพราะซีเฮดไสยศาสตร์นั้นมีหลายชนิด นะมีไอ้ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นใน อัตฟุนหรือว่าเป็นในยุสรัฟนะเป็นหมายถึงว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น อัสซัรฟุก็คือทำให้สามีภรรยาแยกออกจากกันไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับไม่สามารถเข้าหากันได้นะครับ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างก็เป็นเป็นเป็นอัตฟุก็คือทำให้สามีภรรยารักกันนะครับอันนี้เขาเรียกว่า คุณไสย นะเกี่ยวกับเรื่องของต้องมนนะมนรักมนเกลียดชังนะครับแล้วแต่ใครจะโดนแบบไหนแต่ทีนี้ ท่านกอตาดาได้ถามท่านอิบนุมุซัยยิบนะครับถามว่าชายคนหนึ่งเนี่ยเขาโดนคุณไสย นะเขาโดนไสยไสยศาสตร์หรือว่าถูกให้แยกออกจากภรรยาของเขาไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้นะครับ อายุฮัลลูอันฮูเอายุนัชชัร นะครับ จะถูกจะจะทำการแก้หรือรักษาเขาจะได้ไหมนะครับ ก็หมายความว่าการรักษานะครับการปัดเป่าเขาเนี่ยนะจะทำการรักษาได้ไหม ก็ละลาบะซะบิฮีนะครับ อิบนุมุซัยยิบบอกว่าลาบะซะบิฮีนะครับไม่เป็นไร นะครับ อินนะมายูรีดูนะบิฮีอัลอิสลาห์นะครับ แท้ที่จริงแล้วพวกเขาต้องการอะไรครับเขาพวกเขาต้องการที่จะ แก้ไขนะครับต้องการที่จะทำการบำบัดทำการแก้ไข ฟะอัมมามายัมฟะฟะลา ฟะลัมยุนฮะอันฮุนะครับ สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้คนนั้น นะไม่ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ก็หมายถึงว่าสิ่งใดที่ เป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อผู้คน ถือว่าสิ่งนั้นไม่เป็นสิ่งที่ต้องห้าม นะครับ อิบนุซะอีดอิบนุมุซัยยิบท่านมาบอกว่าการปัดเป่าการรักษาผู้ที่ ต้องมนนะผู้ที่โดนเวทมนต์คาถา ผู้ที่ โดน คุณไสยนะครับ ทำให้ไม่สามารถที่จะเข้าใกล้ภรรยาได้เนี่ย นะถามท่านกอตาดาถามอิบนุมุซัยยิบว่าสามารถที่จะรักษาได้ไหมนะครับ ท่านซะอีดอิบนุมุซัยยิบก็บอกว่าได้ไม่เป็นไรนะครับ แท้ที่จริงพวกเขาต้องการที่จะทำการบำบัดทำการแก้ไขนะสิ่งใดก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อผู้คนถือว่าสิ่งนั้นไม่เป็นสิ่งถือว่าไม่เป็นสิ่งที่ต้องห้าม ดังนั้นความหมายของ คำกล่าวของท่านซะอีดอิบนุมุซัยยิบนะครับตาบีอีนท่านนี้นะครับเราะฮิมะฮุลลอฮ์ ความหมายของท่านก็คือการอนุชรอที่เป็นการเยียวยารักษาเป็นการปัดเป่าด้วยกับอัลกุรอาน นะครับด้วยกับ บทดุอา นะครับด้วยกับ สิ่งที่มันเป็นบทบัญญัติที่อนุมัติอนุญาตนะครับให้นำมารักษาสิ่ง นี้ได้นะครับก็หมายถึง การรักษาด้วยกับสิ่งที่อนุมัติด้วยกับสิ่งที่อนุญาตก็คือด้วยอัลกุรอาน นะครับด้วยกับบทดุอานะครับอันนี้ถือว่า สามารถที่จะรักษาได้นะครับ ครับทีนี้มาดูอีกรายงานหนึ่งนะครับวารุวิยาอานินฮัสซันนะครับ แล้วก็มีรายงานจากท่านฮัสซันท่านฮัสซันในที่นี้ก็คืออัลฮัสซันอัลบัศรีนะครับก็ตาบิอีนอีกเช่นเดียวกันนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์ กอลาท่านได้กล่าวว่า ลายะฮิลลุซิฮรุอิลลาซาฮิร นะครับลายะฮิลลุซิฮรอิลลาซาฮิร ไสยศาสตร์ จะไม่ถูกแก้นอกจากฝีมือของนักไสยศาสตร์ นะครับคำคำนี้เนี่ย ก็ต้องไปดูความหมาย นะครับ บรรดานักวิชาการให้ความหมายเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ คำกล่าวนี้นะเราจะได้รับอะไรจากคำกล่าวนี้นะครับ คำว่าไสยศาสตร์จะไม่ถูกแก้นอกจากฝีมือของนักไสยศาสตร์ นะครับก็คือลายะฮิลลุบิฆอยริซิกรวัลกุรอานวัตดุอา วัลอินติจาอิลัลลอฮิอิลลาซาฮิร ก็คือไม่มีการแก้ นะครับไม่มีการแก้ ด้วยกับสิ่งอื่นจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์การอ่านอัลกุรอานการอ่านดุอา นอกจากซาเฮตเท่านั้น นะครับก็คือซาเฮตเนี่ยเขาจะ ใช้ รักษาด้วยกับเซฮตด้วยกับไสยศาสตร์ เขาจะไม่ใช้อัลกุรอาน นะครับ คือคำกล่าวนี้เนี่ย เชค บินบาสนะครับก็มาให้ความหมายนะครับ เชคบินบาสก็ได้มาบอกเอาไว้นะครับอันนี้ท่านก็บอกว่าอันนี้เป็นเป็นคำกล่าวของ ชาวสลัฟบางท่านนะครับก็คือท่านฮัสซันอัลบาศรีรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ย ลายะฮิลลุซิฮรอิลลาซาฮิร วันมะนาซอฮีฮ์ความหมายของมันนั้นถูกต้องนะครับความหมายของมันนั้นถูกต้อง ก็คือลายะฮิลลุฮุบิฆอยริรุกยะอัชชะรอียะวะตะอาวุซาตอัชชะรอียะวัลอัดวิยะอัชชะรอียะอิลลาซาฮิรบิอิบาดะติชชัยฏอน นะครับ ก็คือ เซฮรนั้นจะไม่ถูกแก้นะครับด้วยกับสิ่งอื่นนอกจาก สิ่งอื่นที่นอกเหนือจากการ เสกเป่าการเป่านะครับที่เป็นไปตามบทบัญญัติ แล้วก็การขอความคุ้มครองนะครับที่ตามบทบัญญัติและก็บทดุอาต่างๆนะครับที่เป็นบทบัญญัตินอกจากซาฮิร ที่เขาบิอิบาดะตินชัยฏอนนะครับ นอกจากซาฮิรเขาจะทำการ แก้เซฮ์แก้ไสยศาสตร์ด้วยกับการอิบาดะห์ต่อชัยฏอน นะครับ อัมมาฮัลลุฮูบิลรุกยะอัชชะรียะห์ส่วนการแก้ไสยศาสตร์นะการรักษา คุณไสยรักษาคุณไสยศาสตร์นั้นบิลรุกยะอัชชะรียะห์ ด้วยกับ การเป่านะครับการอ่านกุรอานเป่านะครับตามสิ่งที่มันเป็นบทบัญญัตินะครับบินตะอาวูซาต ด้วยกับคำบท อัลกุรอานนะครับที่เป็นการขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ถือว่ามันเป็นสิ่งที่อนุมัติเป็นสิ่งที่อนุญาต นะครับ ตรงนี้เนี่ย มีหลักฐานอีกหลักฐานหนึ่งนะครับที่ อิบนุกอยยิมอัลจาวซียะห์นะครับท่านได้มาบอกเอาไว้เกี่ยวกับอันนุชเราะห์ ฮัลลุซิฮรอานิลมัสฮูรวะฮุวะนาวอานนะครับ การอันนุชเราะห์การ เยียวยารักษาหรือว่าการปัดเป่าผู้ป่วยนะครับที่ โดนคุณไสยนะครับ วะฮิยะวะฮิยะนาวอานมันมีสองชนิดด้วยกันนะครับ อะฮัดุฮุมาฮัลลุบิซิฮรินมิสลิฮิ นะครับ ชนิดแรกก็คือการ รักษาเซฮ์รักษาไสยศาสตร์รักษาคุณคุณไสยบิ มิสลิฮิบิซิฮรินมิสลิฮิด้วยกับ ไสยศาสตร์ รักษาคุณไสยด้วยกับ รักษาไสยศาสตร์ด้วยกับไสยศาสตร์เนี่ย วะฮุวัลลซีมินอามัลชัยฏอน นะมันเป็นสิ่งที่มาจากการงานของชัยฏอน นะครับ วะอะลัยฮิยุฮมัลกอลุลฮัสซันอันนี้ก็คือ ตามคำกล่าวของท่านฮัสซันอัลบาศรี ฟะยะตะกัรรับอันนาชิรวัลมุนตะชิร อิลัชชัยฏอน นะ ทั้งอันนาชิรก็คือซาฮิรนะครับนักไสยศาสตร์วันมุนตะชิรแล้วก็คนที่มัสฮูรคนที่ถูกไสยศาสตร์ จะทำความใกล้ชิดต่อชัยฏอนมันร้าย บิมายุฮิบบุนะครับด้วยกับสิ่งที่มัน ต้องการ ด้วยกับสิ่งที่มันอยากจะให้เกิดขึ้น ฟะยุบติลุอามัลละฮูมินัลอานินมัสฮูรนะครับ แล้วมันจึงได้ทำลายอามัลการงานของเขานะครับ อานินมัสฮูรนะครับจากคนที่ถูกไสยศาสตร์ นะก็หมายความว่ามันมีสองชนิดชนิดแรกนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ฮารอมสิ่งที่ต้องห้ามก็เพราะว่าเป็นการ รักษาไสยศาสตร์ด้วยกับไสยศาสตร์อันนี้เป็นสิ่งที่ฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะครับ ชนิดที่สองนะครับก็คืออันนุชรอบิรุกยะห์วัตตะอาวุซาตวัลอัดวียะห์วัดดะอาวาตอัลมุบาฮะฟะฮาซาจาอิสนะครับ เชคอิบนุกอยยิมอัลญาวซียะห์ก็มาบอกนะครับประเภทที่สองชนิดที่สองของอันนุชรอก็คือ บิรุกยะห์ นะครับวัตตะอาวุซาต รุกยะห์นี่ก็คือการเป่า นะการเป่ารักษา โดยการใช้อัลกุรอานเป่า หรือว่าบทดุอานะครับวัตตะอาวุซาตแล้วก็การขอความคุ้มครองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการกล่าวดุอาที่ว่าอาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตัมมาตมินชัรริมาคอลักนะครับ ขอความคุ้มครอง ต่ออัลลอฮฺตะอาลาอาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตัมมาตฉันขอขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺตะอาลานะครับขอความคุ้มครองด้วยกับพระดำรัสของพระองค์อันสมบูรณ์ยิ่งมินชัรริมาคอลักให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายที่พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้นมานะวัลอัดวัลอัดวียะห์แล้วก็ด้วยกับ ยารักษา นะครับที่ฮาลาลที่เป็นที่อนุมัตินะครับ วัดอาวาตอัลมุบาฮะห์แล้วก็ด้วยบทดุอาต่างๆนะครับฟะฮาซาจาอิสและสิ่งนี้ถือว่ามันเป็นสิ่งที่อนุมัติอนุญาต ดังนั้นก็สรุปแล้วนะครับบทนี้บทว่าด้วยเรื่องของการรักษาการปัดเป่านะครับผู้ป่วยที่ โดนคุณไสยโดนไสยศาสตร์โดนมนต์คาถา นะครับการเยียวยารักษามันนั้นก็คือต้องเยียวยารักษาด้วยกับ สิ่งที่เป็นที่อนุมัติอนุญาตนะตามบทบัญญัติก็คือด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาด้วยกับการอ่านอัลกุรอานด้วยกับการ บทดุอาต่างๆนะที่ มีบทบัญญัติเอาไว้ นะส่วนการเยียวยาด้วยกับซิฮ์ด้วยกับไสยศาสตร์เช่นเดียวกันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้าม และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอย่างชัดเจนว่าเฮียมินอามัลชัยฏอนมันมามันเป็นการงานของชัยฏอน นะมันเป็นการงานของชัยฏอนในที่นี้ก็คือนะทั้งซิฮ์ทั้งไสยศาสตร์ แล้วก็การแก้ไสยศาสตร์ ล้วนแล้วแต่ได้รับความช่วยเหลือจากชัยฏอน นะครับแล้วก็ความช่วยเหลือจากชัยฏอนจะไม่เกิดขึ้น นะมันจะต้องมีการทำความใกล้ชิดกับชัยฏอนเสียก่อนนะจะต้องมีการทำความใกล้ชิดกับชัยฏอนเสียก่อน แล้วการทำความใกล้ชิดกับชัยฏอนจะไม่เกิดขึ้นนอกจากจะต้องด้วยกับชิริกด้วยกับการตั้งภาคี ดังนั้นนะทั้งซิฮ์ไสยศาสตร์ก็เป็นชิริกเป็นกาเฟร ปฏิเสธศรัทธาแล้วก็การแก้นะการรักษาซิฮ์คนที่ต้องคนที่ถูกคนที่โดนไสยศาสตร์ นะรักษาด้วยกับไสยศาสตร์ก็ถือว่าเป็นสิ่งฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะฟัลอียาซุบิลละห์ขอความคุ้มครองต่ออัลเลาะห์ตะอาลา ให้เรานั้นได้ พ้นจากซิฮ์พ้นจากไสยศาสตร์ นะครับแล้วก็ถ้าหากผู้ใดมี ได้ถูกบททดสอบนะครับถูกทดสอบด้วยกับซิฮ์ไสยศาสตร์ก็ต้องรักษากันด้วยกับ ตามบทบัญญัตินะครับด้วยกับดุอาด้วยกับอัลกุรอาน นะครับตัวของเราเองนี่แหละเราสามารถที่จะรักษาตัวเองได้หรือไม่คนรอบข้างของเรานะครับถ้าเราไม่สามารถรักษา ด้วยตัวของเราเองก็คนรอบข้างของเรานะครับญาติใกล้ชิดของเรา นะครับดังนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับถ้าหากว่าเราไม่ศึกษาเรียนรู้เราไม่เข้าใจ เราไม่ปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติแล้วเนี่ย เราอาจจะตกอยู่ในเรื่องของชิริกในเรื่องของการตั้งภาคีก็ได้ ครับขอดุอาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาขอให้เราท่านทั้งหลายได้รับฮิดายะห์ได้รับเตาฟีกครับสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาก็ขอจากลากันไปก่อนนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมิกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์